กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าเนาะ มื้อนี้สาวเหมยบ้านป่าก็ได้มาหาทางอ่าน้องอุบลเพิ่นเนาะก็เป็นเทื่อที่สอง เพราะว่าสาวเหมยก็บ่ได้มา อ้อ ก็หลายก็ก็หลายอาทิตย์เติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวเหมยมาตอนนั้นสาวเหมยก็ยังบ่รู้สาเหตุอิหยังเนาะ ก็มามื้อนี้สาวเหมยก็ได้มาแบบว่าคืออ่ารู้ข่าวคราวว่าทางน้องเพิ่นก็ท้องว่าซั้นซะ เราก็สิได้มาเยี่ยมยามเรื่องราวทางอาการของน้องเพิ่น ก็มายินดีนำน้องเพิ่นพร้อม ที่ว่าน้องเพิ่นก็มีทางช่องเอื้อยบุญตาเพิ่นได้ซื้อนมบ่ ก็ประเภทยาบำรุงอ่าครรภ์อิหยังหั้นแหละ ให้เด็กน้อยแข็งแรงเนาะ เราก็ ก็เป็นคือว่าผ้าอ้อมบ่เสื้อบ่นี่ก็ สาวเหมยก็ยังบ่รู้คักปานใดเนาะ ก็แนวใดเราก็สิเข้าไปอ่าถามน้องเพิ่น ก็สาวเหมยมาในมื้อนี้ก็เป็นเวลาที่ว่าค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็ห้าอ่าประมาณห้าหกโมงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สาวเหมยใช้บรรยากาศเนาะ นี่บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สาวเหมยก็ได้มาหาทางน้องอุบลหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็นี่ก็ค่อยค่ำลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวเหมยก็สิได้อ่าขอตัวไปถามอ่าเรื่องราวข่าวคราวของทางน้องเพิ่นก่อนเนาะปะ จั่งใดก็เข้าไปถามเรื่องรายละเอียดนำกันกับสาวเหมยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีน้องหล้า
โดยสำบายดี
อ่าสบายดีน้องหล้าเนาะ
โดย
โดยโดยสบายดีเนาะ
โดยโดย อา เราก็
บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นก็เป็นเวลานานเติบ เป็นเวลาโดนเติบเนาะ
แม่น โดนเติบ
แม่น มื้อนี้เราก็ได้มา
ก็สิบ่ได้สัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นอยู่เรือนเนาะ เพราะว่า
โดย
แม่น
เสียงตู้ดังแหน่
แม่นมีเสียงตู้แหน่
แม่น
แม่น ก็เลยพากันมานั่ง <chuckles> อยู่ตูบน้อย
อือ แม่น
โดย
โอ้ ทางสาว อั่น เหมยกับสาวบัวก็ได้เข้ามายินดีนำทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นได้ อ่า เครื่องว่าซั้นซะ
ของฝากของต้อนถือว่าหลาย
แม่น
โดย
แม่น
หลายพอสมควรเนาะ
แม่น
อืม
อ่า ทางใด อ่า ทาง อั่น เอื้อยบุญตาเนาะ ที่เพิ่น
โดย
<chuckles>
ได้เอามาให้ทางน้องเพิ่น
แม่น เพิ่นก็เอาได้มามอบให้น้อง
โดย
แม่น
โดย
โอ้ โอ้ ทาง อั่น เอื้อยก็ได้มาในมื้อนี้เนาะ ก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วก็
แม่น
โดย
ก็ได้ยินข่าวคราวมาหลายหลายช่องได้เข้ามาถ่ายทำทางน้องเนาะ น้องหล้าเนาะ
โดย
อ่า เอื้อยก็ขออนุญาตถามเนาะ เนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
แม่น แม่น
อ่า คือว่าทางน้องนี่ได้ อ่า ท้องบ่
โดย แม่นน้องก็เป็น
โอ้
อืม
ครรภ์พาท้องนี่แหละ
เป็นเวลา เป็นเวลาจักเดือนล่ะ
อันนี้ก็ต้องว่าเพิ่นเว้าเพิ่นบายเพิ่นท้องน้องก็เพิ่นว่าสองสามเดือน แต่ว่าน้องก็ยังบ่ได้ไปกวด
โอ้ เพิ่นเว้าประมาณสองสามเดือนเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
โดยอ่า
อืม
แบบว่า
ก็เรื่องราวเป็น แบบใดน้องหล้า เรื่องราว
น้องมื้อนั้นน้องก็ได้ออกไปงานวันเกิดหมู่อยู่นอก
โดย
น้องก็ได้เมาบ่ได้ขาดสติ
อืม
น้องก็บ่รู้ตัวหยังคือว่านั่นแหละ
โอ้ หรือว่าน้องนี่เพิ่นบ่รู้สติอิหยังเดะสาวบัวเอ้ยแบบเพิ่น
โดยแม่น
อืม
ไปงานวันเกิดกับหมู่ปกติเนาะ
โดย แม่นน้องออกไปแต่บ้านก็สองคน
แนวเราก็คือว่า
ออกไปพู้นก็หลายคนแหน่
โอ
โดย
้
แบบคือทางน้องเพิ่นก็อายุเพิ่นยังบ่หลาย
โดย
เพิ่นยังบ่เรียนแบบยังบ่ถึงการแบบกับสิแบบไปออกแบบนอกซี้แบบมันก็มีความเสี่ยง
แม่น อืม
เพราะว่าเราก็บ่รู้คนดีคนชั่วเนาะ เว้าขออนุญาตนำเนาะ
โดย
เราก็ยังบ่จักแบบเรื่องรายละเอียดแบบ
บ่
เว้าง่ายง่ายน้องก็บ่เคยออกว่าซั้นซะ แล้วเพิ่นได้ออกไปผัดเราบ่รู้เนาะว่าการกินดื่มแบบ แบบนี้ บางเทื่อเรา บ่แม่นเขาเจ้าลัก อ่า เอายาใส่จอกน้องบ่จัก เห็นน้องไปเข้าห้องน้ำแบบนี้
โดย อันนี้น้องก็บ่รู้อันนี้
บ่รู้สึกตัวเลยบ่น้องหล้า
โดย แม่น น้องก็บ่รู้สึกหยัง
อื ม
อืมก็ไคก็ถูกแบบคือ
เลย
คือเว้าหั้นแหละเนาะ ย้านเพิ่นไป
โดย
แม่น ๆ
ใส่ยาใส่ในจอกแบบนี้เนาะ
โดย
ก็เฮ็ดให้น้องเพิ่นบ่รู้สติหยังว่าซั้นซะ
โดย แม่น
ไปรู้สึกมาเราก็เว้าง่ายง่ายก็เนาะ ยา โอ้ ก็คือทาง อ่า ผู้เพิ่นที่ว่า อั่น เป็นพ่อของเด็กนี่เพิ่นก็รู้บ่น้องหล้า
โดย น้องก็บอกเพิ่นแล้ว แต่ว่าน้องก็ เพิ่นได้เอาเมียแล้วเพิ่นว่า
อื
โอ้ เพิ่นก็ได้เอาเมีย
ม
โดย น้องก็ทักไปหาเพิ่น น้องก็ได้บอกเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าตัดน้องว่าเอาเมียแล้วเพิ่นว่า น้องก็บ่ได้เว้าหยังยาวเลย
โอ้เราก็รู้แหละ
ก็เป็น
น้อง
เนาะว่าเขาเจ้าก็คือสิบ่รับเราแหละเนาะ เพราะเขาเจ้าก็ตัดแบบซั้นแหละเนาะ
โดยแม่น
ก็เป็นคนบ้านเรานี่บ่
โดย คนบ้านอื่น
อืมบ้านอื่น
อือ
โดย
โดย ๆ ๆ แบบคือน้องนี่ได้ลมกันแล้วบ่หรือว่าแนวใด
บ่ น้องก็ออกไปเห็นกันในงานวันเกิดซื่อซื่อแต่น้องก็
อื
โอ้
บ่ได้มักบ่ได้รักดอก
ม
บ่เห็นกันในครั้งแรกในมื้อนั้นเนาะ
น้อง โดย
โดย
ก็คุ้นคุ้นเห็นเพิ่นมาเล่นอยู่บ้าน มาเล่นนำอันนี้แหละ คนนำบ้านนี่แหละ
อ๋อ
ก็คุ้น
อืม
โดย
ก็เคยเห็นเพิ่นอยู่
โดย
โดย ๆ
ก็เพิ่นเว้าว่ามีลูกมีเมียเราก็บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะ
โดยแม่น
คือเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิสนใจหยังเราแหละ
แม่นเราก็ย้านอ่า
เพิ่นบ่รับผิดชอบนะ
ผิดกับลูกเมียเพิ่นนำ
โดยแม่น
แม่น ก็อย่ามาลูก น้องหล้าเอ้ย ลูกเราเนาะ
ก็เลี้ยง
โดย
แนวใดเราก็แม่น
เอาเนาะ
พ่อแม่เราก็ยังเพิ่นน่ะเลี้ยงช่วย พ่อแม่เราหั้นแหละเพิ่นก็ให้กำลังใจ
โดย
ก็ถือว่าผิดพลาดไปแล้วเนาะ
คือทาง แม่น เพราะว่าเรื่องนี้ไผก็บ่อยากให้เกิดขึ้นน้องหล้าเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็ผิดพลาดไปแล้วก็
แม่น
มันก็บ่เป็นหยัง แบบว่าเราก็ได้ตัวน้อยน้อยนี่แหละสิได้ขึ้นมา
โดย
ลืมตาเบิ่งโลกเนาะ
โดย
เราก็ได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าซั้นซะ ก็บ่เป็นหยังบ่มีปัญหา
โดยแม่น
เพราะว่าเบิดในโลกนี้ก็บ่มีแต่เป็นแต่เรา ก็หลายหลายคนก็เป็นคือกัน
โดยก็หลายคนอยู่
แม่นก็คิดแนวนั้นน้องหล้าเอ้ย
โดย
ถ้าเราสิมาคิดแบบ คือว่าหลายหลายคนมาเว้าใส่นั้นนี้ เราบ่ต้องเอาใส่ใจเนาะ
โดย
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็บ่เกิดขึ้นกับไผ ไผก็บ่รู้เนาะ
โดย
แม่น
แม่นๆ
แม่น
ทางเราก็บ่ให้อยากเกิดขึ้นแบบนี้หั้น
เราก็บ่อยากให้เกิดขึ้น ก็เฮ็ดแนวใดก็พลาดไปแล้วเนาะ
แม่นแต่
ก็บ่รู้
แม่น
<chuckles>
หยังคือว่านั่นแหละ
อื
แม่น ก็บ่เป็นหยังบ่ต้อง
ม
เสียใจบ่ต้องซีเรียสน้องหล้าเอ้ย
โดย
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นนี่มาเติมเต็มในชีวิตน้องเดะ
โดย
อืม
แม่น หรือว่าสิเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็เป็นลูกของเราเนาะ
โดยแม่นก็เราก็เลี้ยงเอา
ถึงสิบ่มีพ่อก็เราก็มีพ่อกับแม่เราเลี้ยงช่วยเนาะ
โดย
แม่น
แม่น คิดเอาส่ำนั้นน้องหล้าเอ้ย
จั่งใดก็สู้สู้ไปเนาะ
แม่น สู้กับชีวิตเราว่าซั้นซะ
<chuckles>
ก็เชื่อ ก็สู้เพื่อลูกเราหั้นแหละ เพราะว่าลูกเราก็สิได้เกิดมา
โดย
แม่น
ว่าซั้นซะ เพิ่นก็ เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นก็บ่รู้หยังเนาะ
แม่น
เขา เพิ่นบ่รู้หยังดอกว่าเราเป็นหยังอิหยังก็อย่าเพิ่น เพราะว่าใดใดเพิ่นก็เป็นลูกเรา
โดยแม่น
แบบนี้หั้นนะ
เกิดมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยง
เพิ่
โดยแม่น
เบิ่งแยงเพิ่น
นให้ดี
เราก็ได้เลี้ยงเบิ่ง
แม่น
แม่น
เอานั่นแหละ ขนาดหมูหมากาไก่ยังได้ของเพิ่นมาเลี้ยงคือเว้านั่นแหละ
แม่นเราก็ยังรักยังแพงเนาะ
แม่น
โดย
แต่เป็นลูกเรานี่ก็ เราก็แพง เพราะเพิ่นก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา
<chuckles>
ว่าซั้นซะ
โดย
แม่น
อ่า
ตอนแรกแรกก่อนหน้านั้นก็คือตอนที่เจ้าเปิดใจนี่ก็ ตอนนั้นเจ้ายังบ่ได้รู้บ่ว่าท้องเนาะ
บ่น้องก็บ่ได้รู้หยัง
โอ
แต่น้องก็รู้สึกว่าเมื่อยอยู่
้
น้องก็ตนก็โต น้องก็บ่ได้ไปกวดไปหยังคือเดี๋ยวนี้แหละ บัดนี้ก็
อืม
โดย
น้องรู้แล้วก็น้องก็ไปแตดเบิ่ง
โดย
โดย
แล้วน้องก็รู้ว่าน้องท้องคือว่านั่นแหละ
อื
โดย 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 โดย
ม
ก็เว้าคือ เว้าง่ายง่ายก็อาการของคนเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ
โดย
มันก็บ่คือเก่าว่าซั้นซะ
แม่น
ถ้าน้องรู้สึกว่าเมื่อยน้องก็ได้ให้แม่เขาไปซื้ออันแต๊ดมา
แม่น
น้องก็ได้แต๊ดเบิ่ง แล้วก็ขึ้นน้องก็บอกแม่บอกพ่อ
โอ้แบบรู้สึก
อื
ความรู้สึกตอนแม่รู้จักทำอิฐกับน้องรู้จักนี่เป็นแนวใดน้องหล้า
ม
อาการแบบนี้
น้องก็ คิดหลาย
แบบเราก็บ่เคยเนาะ
อืม
โดยแม่น
เราก็ยังคิดแบบ โอ้ เขาสิเป็นแนวนั้นบ่ แนวใดเนาะ เราก็ยังบ่รู้แบบว่าเราก็บ่เคยผ่านแบบนี้มาเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย แม่น
เราก็ยังบ่ได้รู้แบบจุดจุดนี้หั้นนะว่าซั้นซะ
โดย
แบบกระทั่งแม่ พ่อแม่น้องเพิ่นก็รับได้เนาะ
โดย ตอนที่เพิ่นก็เว้าด้ามอันนี้แหละ เว้าเล็กน้อยเพิ่นก็ร้าย
แม่น
อืม
อยู่
แม่เพิ่นก็บอกเราก็ตักเตือนก็ญ้อนความเพิ่นรักแพงเราเนาะ
แม่น
โดยแม่น
แม่นแต่เพิ่นสิมาเว้าแนวนั้นก็บ่ เพิ่นก็บ่เว้าดอก เพราะว่าลูกเรา แบบนี้เราก็บ่อยากให้
โดย
แม่น
เกิดขึ้น ก็คือทางหลาย แบบคือเรามาซี้ คือผู้ใหญ่เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่มีคนเกลียดคนชังเจ้าดอกน้องหล้าเอ้ย มีคนรักคนแพงเจ้า
โดย
คือนี้เพิ่นรู้ข่าวว่าเจ้าถือพาคาท้องมา
แม่น
เพิ่นก็ได้ อ่า คือทางช่องสาวบุญตาเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ยังได้มอบอ่า
เพิ่นก็ได้ส่งนมส่ง
<chuckles> ถือว่า
แม่นส่งเงิน
หยังมาให้
นมเนาะ
แม่น แม่นก็หลายหลายช่องเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย โดยแม่น
สิได้มามอบสิ่งดีดีให้เจ้ากับลูกเนาะ
โดย
แม่น แนวใดเราก็สู้สู้น้องหล้าเอ้ย
เป็นกำลังใจให้
แม่น
โดย
ลูกเจ้าออกมานี่ก็
<chuckles>
เจ้าก็สามารถที่จะไปหาเงินหาคำก็ได้ เพราะว่าแม่ก็ยังอายุบ่หลายน้องหล้าเนาะ
โดย
ให้พ่อกับแม่เลี้ยงก็ได้แบบนี้หั้นนะ
โดย
มีแต่เจ้าเลยไปหาเงินนี่ มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเลี้ยงลูกเนาะ บัดนี้หั้น
โดยแม่น
แม่น
ได้ฝากมาหรือว่าให้ทางแม่เนาะ หรือว่าซื้อ
แม่น
อ่า ข้าวต้มขนมนี่แหละให้ทางลูกเจ้ากิน
โดย
แม่น เพราะว่าคือน้องสิเกิดลูกนี้นี่ก็ถูกประมาณเจ้าก็สิบ สิบแปดสิบเก้าก็สิใหญ่แล้วน้องหล้าเนาะ
โดย
ก็
<chuckles>
แม่น
เกิดมาซะ เอาที่ อ่า ลูกเกิดมานี่ก็ส่ำกันเอื้อยกับน้องเลยเดะ เพราะว่าเจ้าก็
โดย
<chuckles>
ยังบ่ใหญ่ปานใดหั้นเดะ
แม่น
แม่น ก็พอดีส่ำเอื้อยน้องเลยว่าซั้นซะ สู้สู้ เพราะว่าแนวใดก็ลูกเรา
แม่น
แม่น แต่เราก็ยังรักแพงคือเก่าหั้นแหละ คือทางน้องเอื้อยก็รักแพงคือเก่า
โดย
บ่ได้เคียดบ่ได้ชังหยัง แพงคือเก่า
โดย
ทางนี้เอื้อยก็ได้มายินดีไปจากถามข่าวคราวนั้นทางน้องเป็นแนวใด เพิ่นได้
แม่น
ย้านว่าน้องโศกเศร้าไว้บ่ให้คิดเด้อ แบบ เอ้อ อยากผูกนั้นผูกคอตายที่ไปหานั้นนี้
อือน้องบ่ได้คิดเนาะโดย
อือบ่ต้องคิดแม่น อย่าคิดแม่นอย่าคิด
อืม
บ่แม่นว่าคนบนโลก เบิดในโลกนี้บ่แม่นว่าเราเป็นผู้เดียว หลายหลายคนคือเอื้อยเว้าหั้นแหละ
โดย แม่น
แม่น ก็บ่ให้คิดแบบนั้นน่ะ มีแต่คิดว่า คิดใส่ลูกหั้นแหละ อยู่เพื่อลูก
โดย
รักลูกหลายหลายแบบนี้อะ แบบคือทางน้อง อั่น แบบกินข้าวกินน้ำเดะซะ กินแล้วบ่ข้าวหั้น
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
อืม
น้องก็ได้กินกับกระรอกกระแต พ่อเพิ่นหามาแต่
โอ
อื้
ป่า
ถ้าพ่อเพิ่นไปหาเนาะ
ม
โดย
โอ้เพิ่นได้กินแนวแซ่บเด้อสาวบ๊วย
<chuckles>
กะฮอกกะแตพู้น <laughs> พ่อ
แม่น <chuckles> ของป่าของดงเลย
แม่น ทางพ่อเพิ่นก็เป็นคนมักเข้าป่าเนาะน้องหล้าเนาะ
โดยเพิ่นก็
แม่น
เพิ่นมักไปหากิน
เข้าป่าไปหาอันนี้นี่แหละกับหมู่กับ
แม
อืม
คู่เพิ่นนั่นแหละ
่น
คือว่าแหละเนาะ ถ้าเราบ่หาก็บ่มีหยังกิน
บ่ได้กินแม่น ให้ทางครอบครัว
โดย
แม่น
แม่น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 
เพราะว่าทางครอบครัวของน้องก็
บ่หาก็บ่มีกิน
แม่น
ถือว่าขากเขินอยู่
แม่น ครอบครัวทางน้องก็ขากเขินเนาะ คัน
โดย
แม่น
ว่าสิบ่ไปหากินหรือว่าท่าแต่เราซื้อซี้ก็บ่มีน้องหล้าเนาะ
บ่มีเงิน
โดยเราก็บ่มี
เพราะว่า
อีกเนาะ
เงิน
แม่น เพราะว่าทางน้องก็บ่มีคนหาเนาะ
แม่นหยังก็แพง โดย
แม่น
แม่น โอ้ ทางเราก็ดีใจนำน้อง
แม่น ทางเราก็รู้ข่าวก็เลยพากันแวะมาเยี่ยมเนาะ
แม่น แม่น มาเยี่ยมยามเราก็ได้ยินเดะ
ถือว่าให้กำลังใจทางน้องเพิ่น
แม่นแม่น
บ่อยากให้ทางน้องเพิ่นคิดหลายแหน่
แม่น
จั่งใดก็สู้สู้
แม่น
เพิ่นได้เกิดมาเราก็
ได้เลี้ยงเอาเพิ่นคือว่าหั้น
แม
แม่น
่น
แหละ
เลี้ยงเอา
โดย
หรือว่านี่แหละเนาะ กินนมกินหยังแหละ บำรุงเพิ่น
แม่น นมนี่คือว่าทางเอื้อยบุญตาเพิ่นซื้อหยังแหน่มาให้น้องมื้อนี้
มีผ้าอ้อมแล้วก็หมวก
โดย
อืม
โส้งเสื้อนี่แหละ แล้วก็นมยาบำรุง
โดย
โอ้ ยาบำรุงนี่รู้วิธี อ่า รู้วิธีกินแล้วบ่
เพิ่นบอกว่ากินตอนเช้าหนึ่งเม็ดเพิ่นว่า
อื
โอ้ตอนเช้าหนึ่งเม็ด
ม
โดย
แล้วก็กิน กินมื้อละเม็ดเนาะ
โดย แม่น
โอ้ โดย ก็คือนมนี่เดะซะน้องหล้า
นมก็เพิ่นว่ากินมื้อละกล่องเพิ่นว่า
โอ้ กินมื้อละกล่องสองกล่องเอาเนาะ
อืม
โด
<chuckles>
ย
แม่น นี่ แบบ
บำรุงลูกเราหั้นแหละ
แม่น เพราะว่าช่วงนี้เจ้าก็ยังกินนม เพราะว่าเจ้าก็สิเมื่อย เพราะว่า
โดย
แม่น
ยังสองเดือนสามเดือนที่ยังรู้สึกว่าเมื่อยน้องหล้าเอ้ย
โดยแม่น
อืม
แม่น แบบนี้ค่ะ
จั่งใดก็สู้สู้
โอ้ แม่น อืม แบบคือทางน้องก็ได้กินหยังซะ แบบกินแนวบำรุงลูกอยู่บ่
น้องบ่มีเงินซื้อเราก็บ่ได้กิน
บ่มีเงินซื้อ
โอ้ แบบไข่แบบหยังก็บ่ได้กินซ้ำ
บ่ น้องบ่ได้กิน
โอ
หลังจากที่
้
อ่า เจ้ารู้ว่าท้องแล้วก็เลยบ่มีแบบบ่มีเงินซื้อบำรุงลูกเลยบ่
โดยแม่น บ่มีเงินซื้อ
อืม
เนาะ ก็เลยบ่ได้กินสาวบัวว่าซั้นซะ
พอทางน้องเพิ่นจั่งว่ารู้สึกเมื่อยเมื่อยเนาะ
โดย
แม่น เพราะว่าเราก็รู้สึกก็โทรมเดะเนาะ เพราะว่าเรากินแบบบ่สะดวกเดะ
แม่น
เพราะว่าอาการคนท้องเราก็ยัง
แม่น เพราะว่าทางน้องเพิ่นบ่ได้บำรุงท้องเลยเนาะ
แม่นแม่น
โดยแม่น
โอ
อยากอยู่
อืม
้
แต่ก็บ่มีเงินซื้อ
จักเดือนแล้วน้องหล้า
อันนี้ก็ทันได้ไปกวดเบิ่งคักก็ได้ยินพวกเพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมอนำบ้านเพิ่นว่าเบิ่งทางน้องเพิ่นก็ว่ากะว่าสองสามเดือนเพิ่นว่า
โอ
อื้
โดย
ม
เราก็ยังบ่ได้ไปหาหมอเพิ่น
แบบคือ
คือว่าแหละน้องนี่ก็แบบ
โดย
มีท้อง ครั้งแรกเนาะ ก็
โดย
โดยเรา
ยัง ยังบ่รู้
ยังบ่รู้หยัง
ก็บ่รู้หยัง
แม่น
แม่น เพราะว่ายังบ่เคยผ่านประสบการณ์มาทางนี้เนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
แม่น
ก็คือทางน้องนี่ได้ไปฝากท้องแล้วบ่
ยังอยู่
ยังบ่ได้ไปเนาะ
โดย ทันได้ไป
อืม
โดย ก็หาหรือว่าบ่ไปไวหรือว่าประมาณสามเดือนให้น้องไปเด้อ
โดย
เพราะเราสิได้กวดอาการทุกทุกเดือน เพราะว่าเราจะได้
โดย
สิได้อ่า
รู้ว่าลูกเราแข็งแรงหรือบ่ แบบนี้หั้นน้องหล้าเด้อ
โดย
ยามากินนำเนาะ
แม่น เพิ่นสิแนะนำให้เจ้าดอก เป็นแนวใดก็ ให้เป็นแนวใดก็พยายามให้ ให้ไปหาหมอให้ไปฝากท้องเนาะ แม่น
แม่น
อืม ทางเราก็ได้มายินดีเนาะ
จั่งใดล่ะ
ก็สาวเหมยสิได้เอาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้อไข่
ใบชื่อ โอ
เพราะว่าเรา
้
น้องเพิ่นบ่มีไข่น้องหล้าแม่นบ่
อื
โดยแม่น
ม
ซื้อไข่ ไข่ อ่ะ น้องหล้า
โดย ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อ
โดย โดย บ่เป็นหยังหรอก ให้เจ้าซื้อไข่แล้วมาต้ม
โดย
แม่น
บำรุง อ่า ให้เจ้ากินเด้อ เพราะว่าไข่นี่เรากินมื้อละหน่วยสองหน่วยนี่ก็ เราก็ดีต่อร่างกายกับลูกเรา
แม่น
ลูกเราก็ผิวขาวน้องหล้าเอ้ย <chuckles> ผิวขาวขาวให้เกิดมาก็คือเว้าหั้นแหละ
โดย โด ย
ก็อยากให้ อ่า แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ
แม่น
โดย
แม่น บ่ต้องคิดหยังหลาย สู้สู้ เรื่องแบบนี้ไผก็มีผู้คนหั้นแหละ
โดย
แม่น
แม่นแนวใดก็สู้สู้เพื่อลูกเรา
แม่น
อ้าว
แม่น
โดย
ทางเอื้อยก็บ่อยากรบกวนทางน้องหลายเนาะ
<chuckles>
โดย
แนวใด อ่า น้องก็
มื้อนี้ก็ทางเอื้อยก็มา หรือว่าดีใจนำน้องเนาะ
แม่น
โดย
อ่า พู้นแหละ ทางผู้ใหญ่ทางสาวบุญตาเนาะ ได้ฝาก อ่า เงินมาหรือว่า ให้สาวบุญตาไปซื้อนมหรือว่า ถือว่าหลายอย่างเนาะ
โดย
มาให้ทาง
แม่น
โดยก็หลายอย่าง
น้องมื้อนี้ โดย ทางเอื้อยก็สิได้เอาเงินไว้ให้น้องอีก
แม่น
ไว้ซื้อไข่หรือว่ามาบำรุงนี่ล่ะเนาะน้องหล้า
แม่น แม่นซื้อไข่ไว้ต้มกิน
โดยขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อ
โดยนี่เด้อน้ำจิตน้ำใจ โดยจั่งใดก็สู้สู้เนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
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 โดย ทางเอื้อยก็เป็นกำลังใจให้ พอรู้ว่าเจ้าท้องทางเอื้อยก็นี่แหละแวะเข้ามาเยี่ยมมายาม
โดย
แม่น
ก่อนหน้านั้นก็บ่รู้เนาะ ตอนที่เจ้า
แม่น
โดยแม่น
เปิดใจแรกแรก
ตอนที่น้องเปิดใจแรกแรกน้องก็ยังบ่รู้หั้นนะ
อืม แบบ
แม่น
น้องก็ฟ้าวเมื่อยน้องก็หา
ทางเอื้อยเองก็ยังบ่รู้เลยแม่น
แม่น
ก็รู้นี่แหละ
แม่น
แม่น อะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหล้าเด้อ
โอ้ แม่นแม่น
โดย
บ่ต้องคิดหยังหลายคือเอื้อยเว้าหั้นแหละ
แม่น
สู้ต่อไป
โดย โดย
โดย
สิเจอปัญหาหยังก็สู้
แม่น ก็คือเราได้ว่าแหละเนาะ ก็
แม่น
หาแนวบำรุงหั้นแหละ
แม่น
ทั้งลูกเรา
เหมาะ
ที่ใดก็ลูกเราหั้นแหละเนาะ
แม่น แม่น โดยโดย
ก็
โดย
คลอดออกมาแล้วก็ โอ้ย เป็นตารักตาแพง
แม่น
พอได้ อ่า ได้ปากได้เว้านำเนาะ
แม่น
โดย
แม่น ใหญ่ขึ้นมาก็บ่มีเงินก็ให้แม่เลี้ยง เราก็ไปหาเงินหรือว่าฝากมาให้ทางแม่
แม่น
หรือว่า
แม่น
ได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเรากินเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย โดย
จั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อนเด้อน้องหล้าเด้อ
โดย
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะสาวเหมย
แม่น แม่น แม่น
โดย กลับก่อนเด้อจ้ะน้องหล้าเด้อโดยสบายด
กลับก่อนน้องหล้าโดยสบายดี
สบายีดี
โดย โดย สบายดี โดยเนาะ ทางสาวเหมยก็ได้เข้าไปสอบถามเรื่องราวคร่าวคร่าวของทางน้อง อ่า อุบลเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ถือพาได้อยู่สามเดือน เพิ่นก็ยังบ่รู้แบบว่า อ่า เป็นจั่งใดหั้นนะ แบบว่าเพราะน้องเพิ่นก็บ่เคยท้องบ่เคยถือพาจักเทื่อเนาะ แบบน้องเพิ่นก็เว้าว่าไปกิน อ่า ไปกินเหล้ากินเบียร์แบบว่าไปงานวันเกิดหมู่ สาเหตุเพิ่นน่ะ เพิ่นก็บ่รู้สึกเลยว่า อ่า ขอโทษนำเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกับน้องเพิ่นหั้นเนาะ บ่รู้สึกมาตื่นมาก็รู้ว่าเป็นหยังหั้นนะ ก็ แนวใดก็ บ่ว่าแนวใดเนาะ สาวเหมยก็สิได้ อ่า ขอตัวจบคลิปลงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นว่าเวลา อ่า ค่ำมืดลงแล้วพ่อแม่เอ้ย นี่สาวเหมยก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ นี่บรรยากาศทาง อ่า บ้านน้องอุบล เอ้า <laughs> สาวบัวสาวบัวมา นี่บรรยากาศยามค่ำเนาะ
เป็นจั่งใด
ยามค่ำเนาะ แม
ยามค่ำยาม่แลง
น แม่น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  อ่า มาคราวนี้สาวเหมยก็สิได้ อ่า ขอตัวจบคลิปลงก่อนพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย <laughs>
ย